รายการนี้เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ การใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ FC แฟนคลับทุกท่านนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ เราสร้างขึ้นนะครับ เพื่อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ตั้งนะโม3จบ แล้วก็ตามด้วยคาถาโชคลาภนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโพธิมหิสกะอิทิพุนะอิทิสัตโตอิทิวายโยเอหิมะมะนะกาโลโหติสัพพะโวโพธิมหิสกะอิทิพุนะอิทิสัตโตอิทิวายโยเอหิมะมะนะกาโลโหติสัมภโวโพธิมหิสกะอิทิพุนะอิทิสัตโตอิทิวายโยเอหิมะมะนะกาโลโหติสัพพะโวเราก็มาลุ้นดูเลขธูปของเรานะครับ จะได้กี่ตัวนะครับ เรามาลุ้นไปด้วยกันนะครับ หลวงพ่อรวยนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ท่านใดที่เข้ามาดูแล้วไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับ เผื่อจะไปตรงกับเลขของท่านนะครับ จะได้กี่ตัวเราก็มาดูกันนะครับ FC นะครับเราก็ลุ้นไปพร้อมกันนะครับธูปก็ได้เริ่มจุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลวงพ่อรวยท่านจะให้เลขอะไรนะครับ จะได้กี่ตัวนะครับ ผมเน้นย้ำนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ เผื่อไปตรงกับเลขของท่านที่ได้มานะครับ ตัวแรกเราเริ่มโผล่หัวออกมาแล้วนะครับ เริ่มเห็นลางๆแล้วครับเรามาดูไปพร้อมกันเลยนะครับ หลวงพ่อรวย วัดตะโกนะครับ ท่านจะ ให้ เลขอะไรนะครับจะได้กี่ตัวนะครับ ตัวแรกก็เริ่มโผล่ออกมาแล้วครับ FC ครับเราดูไปพร้อมกันนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ เพื่อ FC จะไปจับคู่นะครับ เพื่อท่านได้มาแล้วจะเอาตัวไหนเข้าไปใส่นะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ไม่เชื่อไม่เป็นไรนะครับอย่าดราม่านะครับ ดูกันไปพร้อมๆกันนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเพื่อเราจะมีโชคลาภไปด้วยกันนะครับ คาถาโชคลาภเรา นำไปใช้ได้นะครับ ค้าขาย ร่ำรวยคาถานี้นะครับ โผล่ออกมาให้เห็นเต็มๆแล้วครับ FC ครับ มาแล้วหนึ่งตัวนะครับ เรามาลุ้นไปพร้อมกันว่าจะได้กี่ตัวนะครับ เลขอะไรเราก็เห็นชัดเจนอยู่แล้วนะครับ หลวงพ่อรวยนะครับ ท่านจะให้โชคลาภเรา เอาไปจับคู่นะครับ หรืออาจจะตรงๆก็เป็นไปได้นะครับ เพราะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเป็นแนวทางนะครับ ตัวที่สองก็เริ่มโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นลางๆให้เห็นแล้วครับ ดูกันไปยาวๆนะครับ ลุ้นไปพร้อมๆกันครับ เผื่อ FC แฟนคลับ จะมี บุญวาสนา ไปด้วยกันนะครับ ลุ้นไปพร้อมกันเลยนะครับ จะได้2ตัว หรือ3ตัวนะครับ อย่าดราม่านะครับสร้างขึ้นเพื่อเป็นแนวทางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ท่านใดไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ดูผ่านๆไปนะครับ ท่านใดเชื่อหรือว่าตรงกับ เลขของท่านที่ได้มา ก็เอาไปลุ้นกันนะครับ ดูไปพร้อมๆกันนะครับ เริ่มโผล่ขึ้นมาอีกแล้วครับ ตัวที่2ครับ จะได้ถึง3ตัวหรือเปล่ามาลุ้นไปพร้อมๆกัน ตัวแรกชัดเจนมากเลยนะครับ ตัวแรก ฝาก FC ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็สร้างขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ดูกันไปยาวๆนะครับลุ้นกันไปตามๆกัน โผล่ขึ้นมาแล้วครับตัวที่2ครับ จะถึง3ตัวหรือเปล่านะครับดูไปยาวๆนะครับ ตัวที่2โผล่มาแล้วครับ ตัวที่2โผล่มาแล้ว ชัดเจนเหมือนกันนะครับตัวที่2นะครับ ชัดเจนนะครับ ตรงกับเลขที่ท่านได้มาหรือเปล่าครับ FC ครับ หลวงพ่อรวยนะครับหลวงพ่อรวยนะครับ ให้โชค FC แฟนคลับ ไปด้วยกันหรือเปล่านะครับ เรามาลุ้นไปตามๆกันนะครับ จะได้ถึง3ตัวหรือเปล่านะครับ ลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ2ตัวชัดเจนมากนะครับ2ตัวชัดเจนมาก มีตรงกับของใครหรือเปล่าครับ FC ครับ ตัวที่3จะได้หรือเปล่า รู้สึกว่าลงมาต่ำมากนะครับ ภาวนาให้ได้3ตัวนะครับบุญบารมีหลวงพ่อรวยนะครับ ภาวนาให้ได้3ตัวนะครับ แต่รู้สึกว่าลงมาต่ำมากนะครับ ธูปใกล้จะหมดแล้ว จะถึง3ตัวให้เราหรือเปล่านะครับ FC ครับ แต่รู้สึกว่ามีลางๆนะครับมีลางๆขึ้นมาแล้วครับ มีลางๆขึ้นมาตัวที่3นะครับ น่าจะท่านจะให้ถึง3ตัวนะครับ มีลางๆขึ้นมาแล้วครับแต่ไม่รู้จะชัดหรือเปล่านะครับ เรามาลุ้นดูไปพร้อมกันเลยนะครับ ขอบุญบารมีหลวงพ่อรวยนะครับ FC ก็อธิษฐานเอานะครับ จะตรงกับ เลขของท่านที่ได้มาหรือเปล่านะครับ มีถึง3ตัวครับมีถึง3ตัวครับหัวโผล่ขึ้นมาแล้วครับ จะเป็นเลขอะไรนะครับ เรามาดูไปพร้อมกันนะครับ คงอีกไม่นานก็จะโผล่ขึ้นมาให้เห็นกัน ทุกคนแล้วนะครับ มีหัวโผล่ขึ้นมาแล้วครับ ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ใกล้จะโผล่ขึ้นมาให้เห็นชัดเจนแล้วครับ3ตัวแน่นอนครับ วิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ให้ FC แฟนคลับเอาไปจับคู่เอาเองนะครับไปจับคู่ดูนะครับ โผล่ขึ้นมาให้เห็นนะครับ ตัวที่3ครับ น่าจะมองออกครับน่าจะมองออกกันแล้วนะครับ ว่าเป็นเลขอะไรนะครับ ตัวที่3นะครับจะเป็นปริศนาหรือเปล่านะครับ ชัดเจนทั้ง3ตัวเลยนะครับผมดูแล้ว FC เห็นเหมือนผมไหมครับ เอาไปสลับคู่กันนะครับเอาไปสลับคู่กันก็ได้นะครับจับคู่สลับไขว้กันนะครับภายใน3ตัวนี้ นะครับเผื่อมีโชคลาภไปด้วยกันนะครับ ดูไว้นะครับดูไว้แล้วก็เอาไป เสี่ยงโชคลาภกันนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็คงจบเพียงแค่นี้นะครับฝาก FC แฟนคลับ กดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ จะได้ทำขึ้นมาให้ดูอีกนะครับ ขอให้ FC แฟนคลับทุกท่าน ร่ำร่ำรวยรวยกันทั่วหน้านะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ